รายจ่ายพระราชทรัพย์ของกษัตริย์อยุธยาในแต่ละปีมีอะไรบ้าง วันนี้สิริบังอรจะพาไปรับทราบรายจ่ายพระราชทรัพย์ของกษัตริย์อยุธยาในแต่ละปีว่ามีอะไรบ้าง ภาพประกอบเนื้อหาภาพวาดกรุงศรีอยุธยาวาดโดยสตรุยยานยันซูนคศ 1681 เปิด รายจ่ายพระราชทรัพย์ของกษัตริย์อยุธยาว่าแต่ละปีพระองค์ทรงต้องจ่ายค่าอะไรบ้าง พร้อมระบุจำนวนเงินที่ทรงต้องจ่าย โดยปรากฏหลักฐานในคำให้การชาวกรุงเก่า รายจ่ายพระราชทรัพย์ของกษัตริย์อยุธยาในแต่ละปี ภาพ แผนที่แสดงที่ตั้งวัดวรเชษฐเทพบำรุง วัดวรเชษฐนอกเกาะ วัดวรเชษฐาราม วัดวรเชษฐในเกาะ วัดศพสวรรค์และแนวถนนมหารัตยาจากท่าประตูชัยไปยังหน้าวัดพระศรีสรรเพชญ์ อันเป็นเส้นทางขบวนแห่พระบรมศพสมเด็จพระนเรศวรมหาราช แผนที่ภูมิสถานอยุธยา ปรับปรุงพ.ศ. 2553 ในหลักฐานปรากฏอยู่ 18 สิ่งที่พระองค์ทรงต้องจ่าย 1. พระราชทานนิตยภัตและอาหารบิณฑบาตแก่พระภิกษุสงฆ์เป็นเงิน 100 ชั่ง 2. ในการสมโภชพระพุทธบาทเมื่อเสด็จขึ้นไปนมัสการหนึ่งครั้ง จะต้องตั้งต้นกัลปพฤกษ์สี่ต้นโปรยทานต้นละชั่ง 7 วันรวมเป็นเงิน 28 ชั่ง ตั้งศาลาโรงทานสองหลังเลี้ยงสัปปุรุษเป็นเงิน 35 ชั่ง พระราชทานอาหารบิณฑบาตเลี้ยงพระสงฆ์เป็นเงิน 12 ชั่งรวม 75 ชั่ง 3. มีงานมหรสพสมโภชพระพุทธสิรินธรที่วัดพระศรีสรรเพชญ์ 1 วันเป็นเงิน 6 ชั่งถวายในการปฏิสังขรณ์วัดพระมหาธาตุเมืองพิษณุโลก เมืองสวรรคโลกและเมืองนครศรีธรรมราชแห่งละ 3 ชั่งรวม 9 ชั่ง 4. พระราชทานพระกฐินปีละ 100 ชั่ง 5. พระราชทานค่าข้าวสารเลี้ยงพระทุกวัดรวมปีละ 100 ชั่ง 6. พระราชทานปฏิสังขรณ์พระอารามที่สลักหักพัง ปีละ 100 ชั่ง 7. พระราชทานในเวลานักขัตฤกษ์สงกรานต์ และมีสุริยุปราคาจันทรุปราคารวมปีละ 25 ชั่ง 8. พระราชทานแก่บรรดาผู้อนาถาทุพพลภาพปีละ 10 ชั่ง 9. พระราชทานเป็นเงินอุทิศในการปฏิสังขรณ์พระพุทธบาทปีละ 100 ชั่งรวมพระราชทรัพย์ที่พระราชทานในพระราชกุศลปีละ 619 ชั่ง นอกจากเรื่องพระราชกุศลพระองค์ยังพระราชทานเบี้ยหวัดแก่พระบรมวงศานุวงศ์และข้าราชการโดยอัตรา ดังนี้ ภาพ เจ้านายสตรี พระภรรยาเจ้า หรือ พระมเหสีเทวี สตรีชั้นสูงที่มีบทบาทสำคัญในราชสำนักสมัยอยุธยา ดังปรากฏเห็นได้ในภาพเขียนทศชาติชาดก เรื่องเตมิยชาดกในสมุดภาพไตรภูมิฉบับกรุงศรีอยุธยา เลขที่ 6 กรมศิลปากรจัดพิมพ์เผยแพร่ พ.ศ. 2542 1. พระมหาอุปราชปีละ 500 ชั่ง 2. พระอัครมเหสีปีละ 300 ชั่ง 3. พระราชโอรสพระราชธิดาที่ทรงพระกรุณา หมายถึงชั้นเจ้าฟ้า ปีละ 100 ชั่ง 4. พระราชโอรสพระราชธิดารองมา หมายถึงชั้นพระองค์เจ้า ปีละ 50 ชั่ง 5. พระราชนัดดาปีละ 20 ชั่ง 6. พระสนมรวมเป็นเงินปีละ 200 ชั่งได้คนละตั้งแต่ 50 40 30 20 10 และ 5 ชั่งแล้วแต่คน 7. เบี้ยหวัดพระราชทานข้าราชการฝ่ายหน้า รวมเงินปีละ 1,500 ชั่งมีอัตราต่างกันข้าราชการผู้ใหญ่ขึ้นอยู่กับคน อาจได้ 50 40 30 20 และ 10 ชั่งขึ้นอยู่กับบุคคล ส่วนใครเป็นข้าราชการผู้น้อยก็จะได้เงิน 5 4 3 2 และ 1 ชั่งแล้วแต่บุคคลเช่นกัน นอกจากเรื่องศาสนาและเบี้ยหวัดที่พระมหากษัตริย์ทรงต้องจ่ายแล้ว ยังต้องมีเงินคงพระคลังไว้สำหรับเตรียมใช้ในราชการ คือ 1. เตรียมไว้ใช้ในราชการทัพศึก 5,000 ชั่ง 2. เตรียมไว้ใช้ในการพระราชพิธีพิเศษ เช่นมีการพระเมรุเป็นเงิน 4,000 ชั่ง เป็นอันทราบถึงรายจ่ายพระราชทรัพย์ของกษัตริย์สมัยอยุธยา หมายเหตุ ชั่งเป็นมาตราเงินตามวิธีประเพณี 1 ชั่งเท่ากับ 20 ตำลึงหรือ 80 บาท อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้สิริบังอรด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ